สวัสดีครับผม คนอีสานบ่าวพันเมืองครับมื้อนี้พบพ้อกับทีมงานผู้บ่าวไทบ้านอีกแล้วครับ หลังจากไปเยี่ยม บ่าวสงกรานต์แล้วครับตอนนี้เพิ่นได้บ่ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับเพิ่น ต้อง รอดูรักษาอาการต่อไปเรื่อยครับผม นี่บัดทีนี้กลับมาทีมงานหิวข้าวครับเลยสิได้ปลาค่อใหญ่มาต้มอีกแล้วครับ ผมกำลัง ใส่เครื่องเทศนะครับ แกงปลาค่อใหญ่ต้มส้มปลาค่อใหญ่นั่นแหละครับอยู่ครัวบ้านๆครัวบ้านบ่าวฮ้อยนะครับ โอ้บ่าวหอยกำลังคั่วปลาค่อใหญ่
สงกรานต์มาว่าขันไข่เนี่ยก็กินคือเขา
ปลามาแต่หนองสาผมพุ่นเด้ครับตัวนี้ ทีมงานไป
โอ้ยกินแค่นอกคนน่ะกิน
วัง 2-3 มื้อครับ
ทีมงานไทยของคนนึงหันไปด้วยกัน
เอาแต่มาได้มาต้ม
ทีมงานกินเหล้ากัน เฮ้ยไทยหามัน
มื้อนี้สิบ่พากันมีแอลกอฮอล์ครับมื้อนี้สิทีมงานบ่าวไทบ้านสิ กินนมกันครับนมกันผู้ละกล่องเลยล่ะเดี๋ยวสิเฮ็ด
เงินยำใดก็ฮอดสงกรานต์แซ่บ
เดี๋ยวตอนกินข้าวกันครับ สิเอานมมาแจกกันผู้ละกล่องครับสิเซากินเหล้าแล้ว
กินเหล้ามีเงินกินเหล้าขึ้นฮอดสงกรานต์บ่ไทย
ครับ โอ้ย ว่าพากันอยากเซากินแล้วครับเราในบัดที่นี่ บ่แม่นแนวดีดอกกินนมดีกว่าครับ เดี๋ยวถามเบิ่งครับแต่ผมไปซื้อนมมาไว้แล้ว ก็ไปเสระบาดให้ ทำปลาตาน้องใหม่ แบบแรก เปลี่ยนขวดก็มีได้ครับ ยามมื้อเช้านี่สิมาแล่นมา เอาเขาไปวางไว้อยู่หน้าบ้านครับ นัวแล้วครับ เดี๋ยวรอปลาผมเบาหอยครับ ครับน้ำเดือดสุดยอดแล้ว โอ้ บัว ปลา เดี๋ยวมันจะจ่อย นี่ครับ ปลาค่อใหญ่ครับผม ต้มผสมปลาค่อใหญ่อีกแล้วครับมื้อนี้เมนู ปลากินปลาเหรอครับ น้ำเดือดแล้วค่ะ ไฟเถอะครับ
เที่ยวไปเฮ็ดที่ว่าซั่น เที่ยวมันแล่นไปเที่ยวไปเฮียนใหญ่
ไปเงี้ยอะไรบ่เลย มันก็มาอย่างเงี้ยเล่นเนาะ ไม่อยากมาหาเงี้ยเล่นเนาะ
ที่แรกมันนั่นแล้วมันเอารถผู้ใดไปบ่เห็น ว่าซั่น รถจักรยาน บ้านนี้ยายไหลมันก็ได้ออกมาว่าซั่นไฟก็บ่เปิดว่าซั่น มาเห็นรถมันเป็นจักรยาน
ครับต้มส้มปลาค่อไหย่ครับ
ป้าไหลว่าซั่นว้าว
โอ้ไข่พร้อมครับผม ครับสุกเรียบร้อย
สุกแล้ววะ สุกแล้วจ้ะวะ
เดี๋ยวแก้วเฮ็ดเลย
ไม่เห็นเมียนอะไรหรอพ่อ
มันพลาดอยู่ทางไหนล่ะ
มันกินไปเลย หวาน โอ้ชัวร์โทรมาวะ
ดูนี่ครับมาเลยครับเด้อ
ดีกว่า
ครับ ปลาข้างในไข่ปลาทั้งนั้นเลย
ปลาแม่วะ
ครับปลาพุ่ม เป็นจะดำนะ
โอ้ยดับเบิดเลยพุ่มมันกินบ่เบิดว่ะ คิดว่า มันสิเป็นยังกินไหม ข้าวใส่หม้อไว้
ให้ช้อนมาให้ เที่ยวมากกับเส้นนี่
อืม
หาเด็ก
อีกตอนหนึง
ว่าหรอวะเอาอีกตอนนึงนะ ช่วงนี้ใครเราไปได้หน่อย
แกงยอดแกงยอด
โอ้ยครับ
หน่อยแจงไงอยากเรียนโทรศัพท์เนาะลืมเอาว่าแจงอันนี้ เป็นการดูนั่นให้โทรศัพท์มาหลายเหล่ง
ข้างไว้ก่อน โอ้ เบานนท์เพิ่นได้แกงยอดพร้าวมานำพร้อมครับได้กินของสูงเด้อมื้อนี้
เมื่อวานนี่ก็ได้ยินเด้อสงสารไว้อ้วน เก็บเร็วกว่าพยเคียนแจ๊ก
นี
เฮ้ยเอาได้เพียวๆรู้ได้ยี่ห้อใด
่ เอายี่ห้อใด เอา
ก็งัวแดงไว้
กินข้าวกับนมครับมื้อนี้บ่กินเหล้าเด้มื้อนี้
ใช้เป็นบาท มา
เรียกเอาเลย
เรียกเองเอา
มาละ
เอาเปิดถอนแก้
ถอนก่อนตัวน้อยแก้ก่อนกินข้าวนะ
หรอกไม่กิน
แตงโมไปตั้งแต่เอานม
โอ้เขย่าก่อนดื่มได้ไหม
งดเหล้าครับมื้อนี้ดื่มนมดีกว่า
นี่มีฝาตีน
เพื่อแกงกระเท่าเนี่ย กระเท่า
ปลายพร้าวปลายพร้าว
มันแกงกระเท่า
โอ้
เบอร์เลยครับกินนมก่อนกิน้ข้าวเอามาหอยกันดูจวบๆแล้ว
โอ มันคืออะไร อายเออ
มันดีอย่างนี้เองใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยจงเอาไปถอนที่หลัง
เออ เบิดแล้วเอาเบิ้ลได้เบิ้ล
โอ้
เอาไป
ได้
มันกินเขาได้อยู่บ่อยู่นี่
เออครับมาที่ได้กินข้าวแลมกันครับ
มั่นใจแล้ววันนี้
นั่นใจแล้ว
ผมแน่นอนอยู่นี่
ยายจุ่มแห้งไร
มื้อนั้นนั่งคุยกัน
ว่ามันบ่ดินแล้วเนี่ย
ตะแคผ้าหักเนาะ เศร้าได้ขวดเหล้าแล้วครับ
เอาบีเท่เยี่ยวกันไหน
ตักน้ำใส่อีกแกน
จับมัน
น้ำแก้ว จิ้มดูหลาย ต้มส้มปลา เพดาน
ใช่เหรอ
ไปเบิดล่ะ
เราอยู่ครับ ม่วงเลย
ยี่กันนะ ยี่จับมันอะไรอยู่หันละ
นี่แหละใส่น้ำมันใส่ดีความครับ
ยี่มัน น้ำมันตับป่าเด่น
ติดฝนไว้ ประมาณ
ฝนกระตก ก็ซ้ำสอง
ของที่เป็นเรื่องเองอยู่
มันก็ว่าเขาก็
อากาศมันร้อนครับเลยครับนู่น
โอ้ในการนี่เว้ย
แกง
ว่าไว้ต้น พวกผู้สามคนเบิดแอเสียงโอ้ย
ผักหวานใส่ยอดพร้าวนะครับ
ตัวบอกไข่วะ
เอ้ย
เดี๋ยวมันลืมข้าวอ่ะ
ใส่ปาก
ยังก็บ่กินเหล้าก่อน
โอ้ย ผู้หนึงเขาโรงพยาบาลแล้วเนาะกินให้ยังมาถึงเขากินอีกตัว
ดูแลสุขภาพ
ถ้าผู้อยู่ของบ่ายของมากันกินพร้อมกัน มันมีหมูกินเด้อ
เวลาอยากตั้งไว้ที่นี่ มันคือเราอยากตั้งไว้อยู่ตรงไหนที่นี่ เดี๋ยวถึง500 500ก็คือเรามากกว่านึงแบบ
เดี๋ยวเลยดิ โอ้ย เฮ็ดจังได๋ก็บ่อยู่กัง เอ้าเจ็บมันบ่อยู่อีหลีวะ
เฮ้ยการครับผมฮ้อน
บังไม่ไปบ้านเดี๋ยวมันตัดหาอันบักในเงาหุ่น เจาะยาดีมันบ่เดียนเลยอะมุนอุยปุย
อันนี้จอแบบมันต้องเข้าในเมืองเฮ็ดงานคืออยู่
เอ้ยอยู่กรุงเทพแล้วบ่เดี๋ยวจะหายหมด
ไม่บ่เฮ็ด
บ่แล้ว พี่ปูนตัวหู ทุกเราคือว่า แต่บางอันแบบแต่เด็กคือไว้
ได้การเลย
ปากงูจนเบี้ยวเนาะ
เอาทาผมแกงผักหวานใส่ยอดพร้าว
เบ้ออกเลยเนาะ ควบยืดแพง
มื้อนี้ส่งหิวๆข้าวหน่อยครับ
อ๋อแค่หาปั่นพอได้ทั้ง
โอ้ เมหู
โอ้แซ่บครับผมต้มส้มปลาค่อไหย่
โอ้ยเนาะโอ้
แกงนี่เพิ่นก็แซ่บอีหลีแกงผักหวานใส่ ยอดอ้อยปลายพร้าวล่ะครับโอ้ยปลายพร้าวยอดพร้าว <laughs> เอาหอยดื่มนม เบ้ย
เบิ่นสวงวังเมา
เบาเด้อ
มันผสมยังอยู่เปรี้ยวเลย
นี่ครับเดี๋ยวผมจะกินนมเปรี้ยวกันนะเอาพุ่มเบิร์ดแล้วบ่เนี่ย โอ้เบิร์ดแล้ว
กินแค่น้ำเลย
เดี๋ยวนี้กองหนึ่งก็แดงใส่เป็นหมาก
โอ้ อ๋อ ได้แล้วของตัวไม่โดน
นี่
น้องแตงโมเลย
ไม่กินนี่เขาเอานุ่มเปรี้ยวไว้แค่แค่แดงนุ่มหวานไม่กินนะ
หวานเด้อ
นุ่มหวานตัวนี้สีเขียว
รสหวาน
บุกินข้าวกินมาหน่อย
กันนะลองเบิ่งกันนะครับ
ว่านุ่มเปรี้ยวคืออยู่ โอ้โห
จักแมวแมน
มาตามเด้อ
มันดีจริงๆอย่างนี้ตัวไหน ก็แซ่บเลยแหละ
ถ้าจะกดเบื่อเหรอ
เออว่ามันใจ093 092เอาบ่ฮู้
มันก็สวงหาหนึ่งหา คือสวงละ
รายการครับผม มันดีจริงๆ
คอห้องมาไหม แล้วตัวมาพุ่ม
รายการครับผม
เนาะ
มื้อนี้ฝนตกนะครับเด้ออยู่ทางบ้าน
เบิ่งนี่มันแรงไปโทรศัพท์กูแต่งกูต้องกินกูต้องเมีย ดีแรงรัดเลยเอาอยู่แบบแกงอ่ะแต่รถหมดแล้ว
ขอบคุณแล้วครับติดตาม ทีมงานบ่าวไทบ้าน
บ้านบ้านอ่ะ
หลังจากไปเยี่ยม <laughs> ไปเยี่ยมบ่าวเดะมาครับหิวข้าวเห็นบ่าวเดะเพิ่น เกี่ยวกับเหล้าล่ะครับก็เลยพากันเซากินเหล้าเด้บาดทีนี้
มือนึงบ่ มือ
<laughs> ได้นมมากินบ่าวผมไป
มือ ขันเท่ากิน
จวดแล้ว
ขันมือกินอีกมือต้องไปเบิ่งมันอีก
ไปคือเก่าแล้วครับมื้ออื่นก็ไป
หัน
เยี่ยม คันเพิ่นบ่ได้ออกง่ายครับก็ต้องไปเบิ่ง
จะซื้อเรามาซื้อแต่นมนะมันกินเขา
เฮาทุน
แม่น
วัวเขาปิ้งไก่เบิด
แต่ว่าอยากพาก้อยปลาดิ
ปั้นบักใหญ่เนาะ
แม่นบ่กินแล้วของดิบก็บ่กินแล้วครับ
เนาะอยากกินก้อยงัวด้วยสัน
กินเด้อ
โดนๆเทื่อจั่งกินแล้วเนาะ
ตับดิบสด
ครับผมขอให้อยู่ดีมีแรงครับมีความสุขแล้ว
กับนุ่มดิบ
ก้อยไข่มดแดงเจ้ากินเด้อ
ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามตลอดนะครับเด้อ
นุ่มดิบๆไหม
ดูแล เฮ็ดกับข้าวกินนำกันแบบนี้แหละครับ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้าน ขาดแต่บ่าวสงกรานต์เลยครับ เพิ่นยังอยู่ นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ